พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงอย่ากลัวบุญเลย บุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุคคลหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น เมื่อเราเป็นผู้ให้ กาลข้างหน้าเราจะเป็นผู้ได้รับผลนั้น ผู้ให้ข้าวให้น้ำแก่บุคคลอื่น ชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้เสื้อผ้าแพรพรรณ ชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะ ผู้ให้ประทีปดวงไฟ ชื่อว่าผู้ให้จักษุดวงตา ผู้ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ที่อยู่อาศัย แก่บุคคลอื่น ชื่อว่าผู้ให้ทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ ผู้ให้ธรรมะคือการขัดเกลากิเลสออกจากจิต การพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงซึ่งความหลุดพ้นคือพระนิพพาน ชื่อว่าให้อมตะ การที่เราทั้งหลายตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี ในชีวิตประจำวัน ทุกๆกรณีทุกๆเวลา ย่อมได้รับผลตอบสนองอย่างไม่ขาดวรรคขาดตอน การบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี ไปในทิศทางทั้งหก ได้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บุตรธิดา ภรรยาหรือสามี เพื่อนฝูงมิตรสหาย ผู้ทุกข์ยาก ผู้ยากไร้ หรือผู้คอยรับใช้บริวารของเรา รวมถึงสมณะพราหมณ์ แม่ชี สามเณร แม่ออกพ่อออก ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็มีวัตถุประสงค์ให้เขามีชีวิตอยู่ มีอายุยืนยาวนาน มีความสุขทั้งกายและใจดังที่กล่าวมานี้ เพื่อที่จะได้ขัดเกลากิเลสออกจากจิต ได้พัฒนาจิตใจให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น การให้ธรรมะก็คือให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น คืออมตะ นี่คือวัตถุประสงค์ คือเจตนาที่เราเป็นผู้ให้ ตั้งใจไว้อย่างนี้ดังที่กล่าวมาแล้ว การที่เรามีบุพเจตนาตั้งใจไว้แล้ว และได้กระทำตามที่เราตั้งใจไว้ทุกกาลเวลา หลังจากนั้นก็มีจิตใจปลาบปลื้มพลอยยินดีในสิ่งที่ตนได้ทำแล้ว แก่บุคคลทั้งหลายดังที่กล่าวมานี้ เพราะเล็งเห็นถึงหนึ่งบุคคล หนึ่งชีวิตจิตใจ หนึ่งพุทธะ คือความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ของคนทุกคนสามารถจะเข้าถึงซึ่งความหลุดพ้นนี้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน ย่อมได้รับผลในการข้างหน้า ทำให้มีชีวิตที่มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายต่างๆ ชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญ เพื่อที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วถึงซึ่งมนุษยธรรม เทวธรรม พรหมธรรม โลกุตตรธรรม เป็นการส่งเสริมคุณภาพจิตใจ พัฒนาจิตใจของเราให้เจริญ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเท่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน